ทุกคนชอบพูดว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องดูแลรักษาสุขภาพใช่ไหมคะอุณหภูมิลดต่ำลงเชื้อโรคพวกเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเจริญเติบโตได้ดี
อาใช่ อืม
ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปโรงเรียนเนาะ ก็เด็กๆก็ต้องสวมแมสนะคะ สวมแมสพยายามสวมไว้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ก็ถอดก็เฉพาะเวลากินอาหาร เวลาถอดแมสก็ต้องนั่งห่างๆกัน ที่สำคัญกว่านั้นก็คือต้องพยายามล้างมือบ่อยๆ ไม่ว่าจะล้างด้วยน้ำสบู่ หรือว่าเจลแอลกอฮอล์
อา ส่วนมากช่วงหน้าหนาวจะเป็นหวัดแล้วมันจะมีโรคอื่นไหมคะ
มีเยอะแยะเลยค่ะ อันแรกที่จะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของไข้หวัด ไข้หวัดจริงๆเนี่ยพบได้ทุกฤดูกาลเลย ตัวหวัดเองมีไวรัสเป็นร้อยๆชนิดเลยที่สามารถที่จะทำให้เกิดอาการ
อ๋อ
โรคที่ 2ที่เราเจอได้ก็คือไข้หวัดใหญ่
อืม
อาการมันก็จะเหมือนไข้หวัดแหละค่ะ แต่ว่าอาการมันจะรุนแรงกว่า อันนี้ก็เกิดจากเชื้อไข้หวัดใหญ่อะชื่ออินฟลูเอนซ่าชนิดที่เจอก็มีทั้ง
อา
A แล้วก็ B อาการก็จะเยอะกว่าไข้หวัดธรรมดาเนาะ บางคนจะแบบไข้สูงปวดตามตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไอ มีน้ำมูกได้ บางคนมีอ้วก มีท้องเสียได้
อาค่ะ
ในเด็กๆที่มีโรคประจำตัวหรือแม้แต่ในผู้ใหญ่เองที่มีโรคประจำตัวเนาะ
ค่ะ
พวกแบบโรคปอด โรคหัวใจ หรือผู้สูงอายุ หรือเด็กเล็กๆหรือคนท้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ติดไข้หวัดใหญ่ไปแล้วมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง พอพวกนี้เกิดน้องอาจจะมีเรื่องปอดอักเสบตามมาได้ ก็คือเป็นหวัดติดเชื้อเนี่ยค่ะแล้วก็อาจจะลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่างก็เกิดปอดอักเสบตามมาได้
ลงปอด
เพราะฉะนั้นอาการมันก็จะแรกๆก็อันนำมาเหมือนอาการเหมือนไข้หวัดเหมือนกันก็คือไข้ไอน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พวกนี้อาจจะถ้ามีการติดเชื้อลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่างตรงปอดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหายใจแรงหายใจเร็วขึ้น ดูเหนื่อยขึ้น ปอดอักเสบแล้วใช่ไหมแล้วก็ท้องร่วงเนาะ
ใช่
ติดเชื้อกระเพาะลำไส้อักเสบแล้วแต่เลย ส่วนถ้าเป็นเกี่ยวพันกับหน้าหนาวก็จะเป็นพวกไวรัสต่างๆยอดฮิตก็โรตาไวรัสโนโรไวรัสพวกนี้ก็จะมากับอากาศหนาวได้เหมือนกัน
อืม
อาการถ้าเกิดเด็กติดเชื้อพวกไวรัสกลุ่มโรตาไวรัสพวกนี้ค่ะ ก็จะมีไข้สูง อาเจียนได้ถ่าย
ค่ะ
แล้วก็มีสุกใส
มีอะไรอีก
เชื้อไวรัสก็มากับลม แล้วก็ อุณหภูมิมันเหมาะสมในการเจริญเติบโต มันก็เลยทำให้มีการแพร่ระบาดได้
อ๋อค่ะ
สุกใสก็อาการก็มีไข้เนาะ ไข้วันหนึ่งแล้วก็จะเห็นตุ่มละ
อาเป็นตุ่ม
ตุ่มแดงๆ ต่อมาก็กลายเป็นตุ่มน้ำใสๆก่อน
ๆค่ะ
แล้วตุ่มน้ำก็แตก แล้วก็จะขึ้นไปเลยส่วนมากขึ้นที่ตัวขึ้นทั้งหมดเลย
คราวนี้ก็ไปตามตัว
พวกนี้มันจะชอบไวรัสมันชอบไปก็คือขึ้นสมองได้เกิดสมองอักเสบได้หรือว่าไปที่ปอดเกิดปอดอักเสบได้ ก็สามารถที่จะรับวัคซีนป้องกันเรื่องสุกใสได้ ฉีดทั้งหมด2เข็ม
สามารถฉีดได้
ฉีดได้ตั้งแต่1ขวบขึ้นไป วัคซีนสุกใสนะคะ
1 ขวบ
ฉีดได้ตั้งแต่1ขวบขึ้นไปเลย ก็
ค่ะ
ฉีด2เข็ม แล้วก็มีหัด
หัด อาค่ะ
หัดก็เป็นไวรัสเหมือนกันมาในหน้าหนาว อาการก็จะมีไข้ไอน้ำมูก อาการเหมือนหวัดเลยตอนแรกๆ ไข้ไอน้ำมูก ตาแดงเนาะ แต่พวกนี้ไข้เขาก็จะสูงเลยอะค่ะ แล้วก็พอผ่านไปสัก3วันก็จะเริ่มมีผื่นขึ้น ผื่นมันจะขึ้นตามไรผมที่คอก่อนใช่
เริ่มก่อน
ก็จะขึ้นมาเป็นแบบผื่นแดงๆ แล้วก็จะเป็นปื้นหนาขึ้น แล้วก็จะขึ้นไล่ไปจนถึงเท้าเลย
อืม ค่ะ
พวกนี้ที่ต้องระวังก็คือว่าในการติดเชื้อตัวหัดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในเด็กเล็กๆน่ะ หรือในกลุ่มเด็กที่เขามีความเสี่ยงในการที่จะขาดวิตามิน A มันจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญก็คือมันจะติดเชื้อปอดอักเสบแต่ว่าหัดเนี่ยมันจะระบาดง่ายมากเลยเนาะเพราะว่าหัดเนี่ยมันละอองมันเล็กมากค่ะมันสามารถที่จะผ่านจากการหายใจไปได้ก็คือนั่งอยู่ด้วยกันห่างกันอย่างเงี้ย
หายใจเท่านี้ก็ติด
ใช่มันติดต่อในอากาศเลยมันก็คือพวกนี้มันก็จะติดต่อได้ง่ายกว่า
ค่ะ จะสังเกตได้อย่างไรว่าเด็กๆเป็นหวัดหรือภูมิแพ้อากาศคะ
ถ้าส่วนมากแล้วถ้าการภูมิแพ้เนี่ยเวลาเป็นอ่ะเด็กๆจะชอบเป็นกันตอนเย็นๆตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้าตื่นมาแล้วก็เป็นแต่พอแบบออกไปนอกบ้านไปเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะดีขึ้น
ก็จะหายไปหัดกับหัดเยอรมันต่างกันเพราะว่าเกิดจากเชื้อไวรัสคนละตัวกันตัวหัดเองเนี่ย ความรุนแรงอย่างที่บอกเนาะมันก็ถ้าในเด็กเล็กๆหรือคนที่ขาดวิตามิน A อาจจะเกิดเรื่องปอดอักเสบได้แล้วพวกนี้ก็การแพร่เชื้อมันก็แพร่ผ่านละอองฝอยในอากาศได้เลยส่วนตัวหัดเยอรมันเนี่ยค่ะก็เป็นเชื้อไวรัสอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคอันนี้ส่วนมากพวกนี้อาการจะไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมีอาการอะไรแล้วก็พอสักพักหนึ่งก็จะมีผื่นขึ้น 2-3 วันก็หายไปได้เองก็อย่างที่บอกค่ะถ้าฉีดไปถ้าเป็นในเด็กๆนะพูดถึงในเด็กๆก็เข็มที่1ภูมิมันจะขึ้นได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าฉีดไปแล้ว2เข็มเนี่ยมันก็กันได้ประมาณ 95-98% ก็คือกันได้ค่อนข้างเยอะโอกาสที่จะเป็นอ่ะก็จะน้อยลง
ถ้าสมมติเป็นวัคซีนทางเลือกแรกๆเลย ควรจริงๆที่แบบต้องฉีดแนะนำเลยอย่างเงี้ย
แนะนำนี่ก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะช่วงนี้เนาะถ้าเกิดว่าป่วยเป็นหวัดอย่างเงี้ยเนาะก็เฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อน ถ้าเป็นหวัดธรรมดาก็ประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นอาทิตย์หนึ่งก็หายไปแต่ว่าถ้าเป็นหวัดแล้วอาการเยอะขึ้นสัก3วันแล้วเริ่มไอเยอะเลยดูเหนื่อยดูหายใจแรงหายใจเร็วอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้รีบพาเข้ามาเช็คว่ามันมีปัญหาภาวะแทรกซ้อนลงไปที่ตัวปอดหรือตัวทางเดินหายใจส่วนล่างแล้วหรือยัง